ต้อนรับลมหนาวที่ The Ozone Cafe
เสพติดบรรยากาศแน่นอน
กุ้งล่ำ
อือหือ เป็นไง
อบอุ่น
อบอุ่น
ต้อนรับลมหนาวกันนะครับผม
อื ม
เหมือนอยู่เกาหลี
<laughs>
หมูเกาหลีแล้วก็
หมูเกาหลี
พีโซสตรอเบอรี่
เออ อืม
ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน The Ozone Cafe ไม่อยากจะคุยเลยว่าร้านเนี้ยอยู่ติดกับบ้านผมแค่200 เมตร ดูบรรยากาศร้านด้วยครับ
ดูดิ
มีทั้งโต๊ะสนุก คาราโอเกะ ห้องพักเช้าๆนี่มีหมอกติดภูเขา ผมเชื่อว่าคนลพบุรีหลายคนเคยมา
อืม
แต่ก็มีอีกหลายคนที่ยังไม่เคย ก็มาลองสิครับ
ก็มาลองสิครับ
นี่ ต้อนรับลมหนาว
อืม
กุ้งตัวใหญ่ๆ นี่ครับหมูทะครับผมนี่ครับนี่ครับ
หมูกระทะครับผมว่ะ
ชิ้นล่ำๆเลยครับ
ล่ำล่ำ
จุ่มไปในน้ำจิ้มครับ
อืม เป็นไง
กินไม่ดูเวลา
<laughs> แต่บรรยากาศดีนะลมเย็นลมหนาวมาแล้วกินกับหมูกระทะก็คือดีแล้ว
เพลงฟังสบายๆ
อืม
เครื่องดื่มก็มีหลายแบบ
ใช่
อันนี้บลูเบอร์รี่4ช็อต
อืม
กุ้งนี่มีศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่
ส่วนหมูกระทะมีทุกวัน
มีทุกวัน
เข้าไปในเพจศึกษาราคาได้ น้ำจิ้มอร่อย ถ้ามา เชื่อเลยว่าต้องติดใจน้ำจิ้ม นี่ ดูสิครับ และสดร้อนๆนะบรรยากาศหนาวๆ
เออแบบมันเหมาะจริงๆนะสำหรับการแบบพักผ่อนตอนแบบ อากาศหนาวอ่ะ
พี่เจ้าของร้านชื่อโยนะ
อืม
ถ้ามา ผ่าน ช่องทางของผม บอกว่ามาตามไอ้เต้ยอะ
มาตายเต้ยอะ
พี่เขาลดให้เลย 10%
ว่าไป
นี่มันหมู่บ้านผมเองจริงๆ
เฮ้
ในบ้านผมเนี่ยเลยไปอีก100
ย
เมตรก็ถึงบ้านผมละ แล้วถ้าใคร อยู่แถวนี้หรือมาจากต่างจังหวัดอยากเจอผมนัดเจอผมที่นี่ได้นะ
เอ้ยปังไปอีกเดี๋ยวมาฉันแก้
เดี๋ยวมาชนแก้วด้วย
<laughs> ไม่ต้อง
เหมือนจะไม่รีวิวหมูกระทะซะแล้ว
อืออันนี้ต้องเบลอภาพหน่อยนะคะ <laughs>
กินไอ้ของพวกนี้กินแล้วเขิน
เออ
อาย <laughs> อาย
<laughs>
น้ำซุปร้อนๆ
อืม สด สดแรงมาก เดี๋ยวให้ฟังกินมั่งก็ได้นะ ตอนเช้าบรรยากาศดีมากนะถ้าแบบวันไหนมีหมอกก็หูยดีแล้ว
ร้านนี้ติดภูเขา
ใช่ติดภูเขา
ถ้าตื่นมาไม่เจอหมอก โทษร้านไม่ได้นะ
ใช่
คุณตื่นสาย
คุณตื่นสาย <laughs> อือหือ
399
399แล้วตัวแบบใหญ่มาก
12 ตัวโล
12 ถึง 15 ตัวโล
พาเด็กพาแฟนมาเนี่ย โอกาสเนี้ยเราแกะกุ้งเลยปึ๊บ
ประทับใจ
ห้องพักอยู่ข้างๆราคาไม่แรง
<laughs>
เช้ามาดูหมอก
อืม ยังไงก็เสพ
ดูครับ ดู
ติดแน่นอน เสพติดบรรยากาศแน่นอน
กุ้งล่ำล่ำ
อือหือ เป็นไง
อบอุ่น
อบอุ่น
นี่ก็อุ่น
นี่ก็อุ่น
นี่ก็แซ่บ
นี่ก็แซ่บ
ต้อนรับลมหนาว
มาเป็นครอบครัวก็ดีเลย
มีส่วนลดนะ
10%
แล้วไหนๆก็มาแล้วก็ ทัก ช่องทางผมมาด้วย เดี๋ยวผมมากินด้วย
เออ
เดี๋ยวมาชนแก้วด้วย
<laughs>
นี่ใส่เข้าไป อย่าให้เหลือ นี่หย่อนแล้วนะ ปลาดอลลี่ชิ้นบักเอฟอะ
อืม ดูดิ
ยั่วๆเดายวนใจ
สุดยอดอะ
เราลืมใส่ผักกันไปหรือเปล่า
ไม่เราเน้นหมู <laughs> เขามีเมนูให้สั่งเพิ่มเลยนะ สมมติว่าหมูไม่พออะไรอย่างเงี้ย
กลางวันที่นี่เป็นคาเฟ่นะ
ราคาก็ไม่แรง
มีบาร์กาแฟ
เออ
มีดอกไม้
ใช่
มีภูเขาให้ถ่ายรูป
ใช่ อืม
ส่วนกลางคืนก็จะเป็นร้านนั่งชิล
ใช่
ต้มยำ ต้มแซ่บ ผัดกะเพรา มีหมด
อืม
นี่คือเมนูใหม่ต้อนรับลมหนาว
ใช่
หมูกระทะกับกุ้งเผาครับผม
อืม ร่างกายจะได้อบอุ่น
อย่าลืมนะ 10% นะ มาผ่านผม 10% นะ
10%นะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อืม พอก่อน
แล้วเจอกัน เจอผมแน่ถ้ามากล้ามาผมก็กล้าเจออ่ะ
<laughs> อืม อืม
ไอ้
ไปแพนดูบรรยากาศร้าน
ติดใจกุ้งว่ะ